ใช้จักรวาลหาตังค์แทนคุณทำยังไงให้ใช้จักรวาลใช้ universe หาตังค์แทนคุณ ผมจะบอกให้ว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ อะไรก็ตามที่จับต้องไม่ได้ผมไม่เชื่อ เมื่อก่อนผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ ทุกอย่างต้องมาด้วย 1 สมอง 2 มือของเราเท่านั้น ทุกอย่างต้องมาเกิดขึ้นจาก 1 สมอง 2 มือของเราเท่านั้น จนกระทั่งผมเปิดใจลอง เมื่อก่อนผมคิดว่าไอ้กฎจักรวาลหรือว่าพลังจักรวาลหรือว่า the law of universe the law of attraction เป็นเรื่องงมงาย เมื่อก่อนผมเชื่อแบบนั้นนะ the law of attraction เป็นเรื่องงมงาย สายมูเป็นเรื่องงมงาย สมมุติว่าตอนนี้ผมทำงานวันหนึ่ง10 ชั่วโมง เมื่อวันหนึ่งทำงาน 10 ชั่วโมง ได้เงินสมมติเดือนละ 1 ล้านอันนั้นถ้าเกิดอยากจะได้ 10 ล้านต้องทำงานวันหนึ่ง100 ชั่วโมง ผมไม่เห็นคนรวยเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะที่ต้องทำงาน 10 เท่าถึงจะได้เงินมากขึ้น10 เท่า หรือไอคนที่มันรวยกว่าน่ะมันมี IQ มากกว่าเรา 10 เท่าหรือเปล่า ขยันมากกว่าเรา 10 เท่าไหมหรือว่ามี IQ มากกว่าเรา 10 เท่าไหมปรากฏว่าความจริงคือไม่ใช่ คนที่รวยกว่าคุณไม่ได้มี IQ มากกว่าคุณ 10 เท่า คนที่รวยกว่าคุณไม่ได้ทำงานหนักมากกว่าคุณ 10 เท่า เผลอๆนะ ผมขอให้เป็นวงเล็บว่า ผมรู้จักหลายคนทำงานเบาคุณอีกเบามาก เบาขนาดที่ตื่นไม่ต้องเช้า ตื่นสายๆออกกำลังกาย จิบกาแฟ แล้วก็แวะกินข้าวแล้วกลับบ้าน วัฏจักรเป็นแบบนี้ คนรวยหลายคนที่ผมรู้จักวัฏจักรเป็นแบบนี้ คนรวยเขาใช้จักรวาลหาตังค์แทนให้ยังไงบ้าง มันเลยทำให้เขาสามารถอยู่ได้สบายๆไม่ต้องเหนื่อยฮะเพราะใช้จักรวาลหาตังค์แทนให้เขาทั้งหมดหนึ่งสมองสองมือจะทำให้คุณรวยในระดับหนึ่ง แต่มันจะไม่ทำให้คุณรวยทะยาน การจะรวยแบบทะยานต้องมีจักรวาลช่วยครับทำไมคนรวยเขาถึงมูอะทำไมคนรวยเขาถึงไปเที่ยว ถ้ามองตามเหตุผลของคนทั่วไปโดยเฉพาะคนปกติธรรมดา คนที่เป็นชนชั้นกลางก็จะบอกว่ามันไม่ถูกนะเว้ยทำไมมึงถึงไปเที่ยวอ่ะ ในเมื่อมึงต้องหาเงินไม่ใช่เหรอวะ นั่นคือความคิดของคนปกติธรรมดาครับ กับสิ่งที่จักรวาลคิดมันคนละเลเวลกัน คุณคิดขนาดนี้ จักรวาลคิดขนาดนี้ คุณคิดได้แค่นี้แต่จักรวาลมันคิดใหญ่กว่าของคุณเสมอทำไมผมถึงบอกเป็นแบบนั้น เป็นงั้นจริงๆครับ บางอย่างที่คุณไม่ได้คิดแต่จักรวาลก็สร้างให้คุณได้ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจคำนี้นะคำว่า alignment เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี alignment alignment แปลว่าใจเท่ากับพูดเท่ากับกาย เมื่อไหร่ก็ตามที่มี 3 อย่างคือใจเท่ากับพูดเท่ากับกาย จบครับ คนส่วนใหญ่ทำไม่มี alignment ฮะ alignment แปลว่าความสอดคล้อง ใจกายและคำพูดเหมือนกัน ถ้าคำพูดคุณบอกอยากรวยแต่ใจคุณรู้สึกใจคุณยังไม่ได้ถอนของเดิม คุณไม่มีทางขึ้นไปรวยได้ คุณไม่มีทางที่จะเสกยอดขายได้ กายเหมือนกัน คุณพูดเปล่าเปล่าเปล่าทำหน้าเปล่าเปล่าเปล่าแต่ถ้าใจคุณไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ฮะอันนี้เขาเรียกว่า alignment หรือว่าความสอดคล้อง คุณมีความเชื่อเรื่องการมั่งคั่งเหลือเฟือหรือเปล่า คุณว่าโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ หรือว่าโลกนี้แข่งแย่งชิงดีครับ ถ้าคุณเชื่อว่าโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือคุณผ่านด่านแรกแล้วถ้าคุณคิดว่าโลกนี้แข่งแย่งชิงดีคุณยังไม่ผ่านด่านแรก ถ้าคุณคิดว่าการที่ผมได้เงิน การที่คุณได้เงินจากลูกค้ามา 10 บาท แต่ว่าเงินลูกค้าหายไป 10 บาท ถ้าคุณคิดแบบนี้ หรือการที่คุณขายของให้ลูกค้า10,000แปลว่าลูกค้าเสียเงิน10,000มีเงินหายจากกระเป๋าเขา10,000ถ้าคุณคิดแบบนี้ผิดฮะมีใครคิดแบบนี้ไหมมีใครคิดว่าถ้าเราเอาเงินลูกค้ามาแปลว่าลูกค้าได้เงินน้อยลงมีใครคิดงี้ป่ะ ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณเอาเงินลูกค้ามาแปลว่าลูกค้าเงินหายไปหรือเปล่า ถ้าคุณคิดแบบนั้นผิด wrong ผิดไม่ใช่ละคิดแบบนี้แปลว่าใจกับกายทำไม่เหมือนกันครับคุณไม่มีทางขายดีถ้าคุณคิดแบบนี้คุณไม่มีทางขายดีเลยเพราะคุณจะรู้สึก guilty รู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณเอาเงินลูกค้าซึ่งเดี๋ยวในคอร์สมันจะบอกว่าคุณจะต้องคิดยังไงถึงจะถูกโลกนี้ไม่ใช่ zero sum game ถ้าคุณวางใจถูกเงินมันจะทะลักเงินมันจะไหลมันไม่มีทางที่เงินมันจะไม่ไหลครับมันเป็นกฎมันเป็น law มันเป็น rules มันเป็นกฎที่ยังไงเงินต้องไหลแต่ถ้าคุณวางใจไม่ถูกเงินมันก็จะไม่ไหลฮะ